ใช่ปะ
แซ่บ
แซ่บๆค่ะเพื่อนๆมาเด้อ ก็สิยกไปให้นายฝรั่งเพิ่นเนาะยกไปให้นายฝรั่งเฮ็ดแล้วแล้ว กราบสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าป้าลุงลุงเทิงชาวไทยชาวลาว สาวสาวผู้อยู่ต่างแดน มื้อนี้คลิปนี้พี่มาดามสิพาเพื่อนเพื่อนโลโซเมียฝรั่งโลโซเด้อค่ะ มาตลาดนัดใกล้ใกล้บ้านประมาณจัก ร้อยเมตรดอกหกหรือเจ็ดร้อยเมตรค่ะ ปั่นจักรยานมาซุมื้อย่างมาก็ได้ ผักค่ะผัก ผักมีซุผัก สามกำยี่สิบห้าบาทค่ะ มีซุอย่าง อันใดเราบ่ปลูกบ่ได้เราก็มาซื้อบ่อนนี้ค่ะ ผักชีล้อม ผักชีล้อม เห็นมาดามต่างประเทศเขาเจ้าไปเก็บเนาะ บ้านเราก็มีอยู่ค่ะ อวบอวบกินกับ ก้อยกุ้งค่ะ ผักชะอม ผักขากำละยี่สิบบาทว่าซั้น ตลาดนัดบ่อนนี้ใกล้บ้านพี่มาดาม อยากได้หยังก็ปั่นจักรยานมาโลด คันออกกำลังกายก็ย่างเอาค่ะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเมตรบ่ฮึ อยู่ อยู่ฟากทางพู้นเนาะ ผักพายดอกก็มี เลือกเอาค่ะ มีสารพัดผัก แต่ว่าเราก็เอาไปแช่เกลือจักกำหนึ่งเนาะ สามกำยี่สิบห้าบาท เว้าหลายยายห่าง ตลาดนัดบ่อนนี้ชื่อตลาดนัดร่ำรวย ลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบสอง ไผอยู่เวิ้งนี้ เอเรียนี้ก็สิรู้ดี เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอย่าง ดีแล้ว คือมีหลังคาเนาะค่ะ ฝนตกก็บ่หวั่นค่ะ สะตอ สะตอค่ะมาแล้ว สี่ฝักห้าสิบบาท กินแล้วห้ามจูบกับผัวว่าซั้น อุดมสมบูรณ์หลายค่ะ ตลาดนัดข้างข้างบ้านพี่มาดามลาดพร้าว ส้มตำตามสั่งค่ะ สิเอายกล้อ สามล้อ สี่ล้อ หกล้อก็ได้
เอาซื้อให้นี่หน่อย ใช่
เอาอย่างเนาะ
เดี๋ยวให้ป้าแก้ว
ฟักบัวมื้อนั้นฟักบัวซื้อมาหน่อย
วัดบ่วันพ่อเบาวัน
เออหมู่บ้านเอาบ่ลีน่าเอาฟักบัวบ่หมู่บ้าน
เออวันบ่เบาขึ้นมาเลย
นี่เขาเอิ้นปลาหยังนี่
ปลาตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียนทำมาแล้วด้วยเนาะ
เออ
เขาบ้างมาเสร็จแล้วมีเดี๋ยวให้น้ำทอดเลย
ทำปลาส้ม
นี่ปลาขาว
ปลาจอมเอาปลาจอม อันอิหยังก่อนอิหยังก่อน จิโป้งจิ้งหรีด อีโป้งบ่นั่น เอา
จิโปงจิโปง
อีโป้งอันบ่แม่นแมงสะดิ้งติ
บอบอสติงอะไรก็นี่
มันมีไข่บ่
ฮะ
มีไข่บ่
อันนี้ไข่ทุกตัวคัดตัวแม่มา
เธอเธอเอามาเอามาเบิ่งนี่น่ะ เออเออเอาขีดหนึ่ง นี่น่ะ เอาเจ้าก็ได้ขายอึ่ง นี่น่ะอึ่ง น่าหันหน้ามาดู
เอาคือเป็นลูกเลยนั่นน่ะ
แต่ยังว่าอยู่เฮียนมันนั่น เอาบ่ สิบ่ตายอะ ฝุ่นอยู่ยะอยู่ยะอยู่ น่าย่านวะ เนี่ยตัวนี้อะ มันใหญ่แล้ว
ตลาดนัดร่ำรวยบ่อนนี้เปิดตั้งแต่สี่โมงแลงจนฮอดสองทุ่มค่ะเพื่อนเพื่อน ฝนตกก็บ่หวั่นเพราะว่าเลามีหลังคาใหญ่มีโดมใหญ่มีบ่อนจอดรถ แตงโม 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 แตงโมลูกโตโตหวานหวานมีรับประทานถูกอกถูกใจ พู้นแหล้ว บักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม หน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยละห้าสิบบาท บักม่วงก้นซ้อนหลากหลายผลไม้เมืองไทยเรา ไผอยู่ก็ ติดเสน่ห์เมืองไทยผลไม้มีกินตลอดปี บักเงาะ บักเงาะ จันทบุรี บักฝรั่ง บักสีดา อั่น สาวสาวผู้อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ มาดาม กินแทนละเด้อย่างอ้อมอยู่ก็ได้แนวถูกใจค่ะ งบมื้อนี้งบหกร้อยค่ะ พายเซเอารถมามื้อนี้เอารถมา
<laughs> เอาไป โอ้เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวน้ำ อะไรพวงมณีอันนี้อันนั้นคืออะไรหมอนทองเหรอ พวงมณีเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยไม่ไม่ในนี้แกะมีไหมแกะแล้วยังไม่มี ไปดูพวงมณี พวงมณี
ไม่รู้มันจะลองกินดูแต่ว่า
มันเม็ดมันใหญ่ เม็ดมันใหญ่เหมือนชะนีไหม
ง่ายๆถ้าใครเคยกินก้านยาวอ่ะ อ๋อเนี่ยเราไม่เคย
มันจะนิ่มๆมันมันก็จะมันมันอร่อยเหนียวเหนียวไง
มีนี่หรือเปล่า
ฮะ เอาใจเพิ่นแม่ใส่เงินนี่ล่ะ
ไม่มี
โอ้ยบ่มีเงิน
คุณมีสี่ร้อยนะ
เออ
คุณให้ได้ สามร้อย
โอเคแล้วไปเอานู่นอีกแล้วจะเอาเงาะไหมล่ะมีเงาะด้วย
เออชอบทุเรียนดีกว่า
นะทุเรียนมังคุดโลเท่าไหร่
ไม่ ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเพิ่งมึงแม่เพิ่งเงาะ เงาะโรงเรียนเอาทุเรียนอย่างเดียวก่อนเนาะประหยัด
เปลี่ยน
นะ
เพราะว่า
นั่น เด่นก็คือผักชีล้อม สะระแหน่ ผัก ผักพาย ผักสดต่างต่างเนาะค่ะ รวบรัดตัดตอนแล้วล่ะ หิวหลายค่ะ เอาบักสะตอมาโรย เสิร์ฟนายฝรั่งเพิ่นว่าอย่าถ่ายข้อยเด้อ เส้นข้าวปุ้นสิเข้าดังว่าซั้น เพี้ยนเพี้ยนยกไปเสิร์ฟนายฝรั่งก่อน แล้วบาดนี้มาเบิ่งอีหล้าเพิ่นอยู่ทางพู้น อีแม่สิกินแล้วเด้ว่าซั้นว่า กินได้บ่ กินได้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ เพี้ยนเพี้ยนมาเด้อ กินข้าวปุ้นน้ำยาป่า ใส่บักสะตอค่ะ มื้อนี้ก็นัวค่ะ นัวหลาย ลูกข้อยกินบักทุเรียนแล้วค่ะเพี้ยนเพี้ยน แกกินบ่ได้ก็ <laughs> ก็บ่ต้องกิน ใช่ปะ หือ
แซ่บ
นั่งขึ้น จุ๊บจุ๊บ สามร้อยบาทนี่เอาไว้ เอาของให้แม่เด้อสองอันนั่น เอากินเร็วๆ
มักทุเรียนแซ่บเวอร์หลายหลายเด้อค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม
เงยขึ้น แลบลิ้น โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ